เรื่องที่ต้องระวังนะครับใน iPhone 12 และก็ iPhone 12 Pro นะครับผมซึ่งตี๋โอประสบพบเจอมาแล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยเลยอยากมาทำคลิปนี้ย้ำให้เพื่อนๆนะครับผมจะเป็นไรเดี๋ยววันนี้มาฟังครับ โอเคครับผมอันนี้คลิปนี้เนี่ยตี๋โออยากมาแชร์ประสบการณ์นะครับว่าตี๋โอเจออะไรมานะครับผมซึ่งปัญหานั้นนะครับก็คือเรื่องของตัวกล้องของ iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max นะครับผมตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ระมัดระวังมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าในรอบนี้เนี่ย iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max นะครับกล้องเขาเนี่ยจะนูนกว่าของ iPhone 11 Pro Max ค่อนข้างเยอะนะครับอยากให้ระมัดระวังมากขึ้นและล่าสุดนะครับตี๋โอเนี่ยซื้อเคสมานะครับโดยที่ยังไม่ได้ลองใส่ของจริงนะครับผมเราก็คิดว่าเออเคสตัวนี้มันออกมาแล้วเขาคงทำมาได้สมบูรณ์แบบอะไรประมาณนี้นะครับปรากฏว่าเป็นไงรู้ไหมครับลองใส่เข้ามาแล้วนะครับผมนี่ใส่ออกมาเสร็จปุ๊บนะครับวางกับพื้นครับด้วยความมั่นใจครับปรากฏว่า ตัวเคสด้านหลังเนี่ยบางอันนะครับเขาทำมาได้ไม่ดีพอนะครับผมตัวนูนเนี่ยเขาอาจจะเป็นทำนูนมาเท่ากับตัวของเคสของ iPhone สิบเอ็ด อะไรประมาณนี้ถ้าเป็น iPhone สิบเอ็ด เนี่ยมันอาจจะพอเพียงพอแต่พอมาเป็น iPhone 12 Pro iPhone 12 Pro Max แล้วเนี่ยกล้องมันนูนขึ้นมาเยอะมาก ไอจุดที่เขาทำนูนออกมามันเลยยังไม่พอนะครับกล้องมันนูนกว่ามันทำให้ส่วนที่รับกับพื้นน่ะมันยังคงเป็นกล้องอยู่นะครับปรากฏว่าเคสนี้เนี่ยมันไม่ได้ support ตัวกล้องของ iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆนะครับผมซื้อเคสมาเนี่ยอยากจะให้ลอง test ดูก่อนว่าใส่เสร็จปุ๊บแล้วเอาวางกับพื้นเนี่ยมันยังสามารถขยับได้อยู่หรือเปล่านะครับผมถ้ามันขยับได้แสดงว่ากล้องของ iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max สูงกว่าเคสอันนั้นนะครับต้องระมัดระวังนะครับผมเพราะว่าตี๋โอนะครับเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยพอเราไม่ระมัดระวังแล้วเราปล่อยไปปุ๊บเนี่ยผลลัพธ์คือ นี่นะครับกล้อง iPhone สิบ นะครับแตกนะครับเป็นรอยเนี่ยเวลาเราวางแล้วเราไม่ได้ระมัดระวังเราก็วางโป๊ะเข้าไปนะครับเคสข้างหลังเนี่ยปรากฏว่ามัน ทำมาไม่ดีพอเนี่ยอาจจะทำให้กล้องหลังเราแตกได้นะครับผมอีกหนึ่งทางแก้ที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมก็ตอนนี้นะครับมันมีฟิล์มที่เรียกว่า Camera Lens นะครับ ซึ่งตี๋โอคิดว่าน่าจะเหมาะเมื่อก่อนคิดว่าเฉยๆนะครับพอเจอกับตัวเองแล้วก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยจริงๆแล้วก็ควรจะซื้อพวกฟิล์มพวกเคสเนี่ยมาใส่กับตัวเลนของเราด้วยนะครับผมก็อันนี้เป็นของโฟกัสนะครับเป็น Camera Lens นะครับผมราคาไม่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวตี๋โอจะทำแจกด้วยอ่ะเดี๋ยวจะไปขอจากโฟกัสแล้วก็มาแจกให้ด้วยนะครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็นฟิล์มติดเลนกล้องนะครับผมเวลาเราติดเนี่ยตัวนี้ก็ติดง่ายมากนะครับเขาจะมีโมนะครับมาให้แล้วนะฮะ แกะออกมานะครับด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม จะเป็นฟิล์มนะครับเป็นตัดขอบเป็นสำหรับเลนส์กล้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแค่ทุกคนเนี่ยวางเข้าไปตรงเลนส์กล้องนะครับวางเสร็จปุ๊บชึบเข้าไปนะครับมันจะพอดีกับตัวระยะห่างของตัว iPhone 12 Pro Max เลยกับ iPhone 12 Pro เลยนะครับติดตั้งไม่ยากนะครับผม และ ควรจะติดตั้งเพราะถ้าไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบเดียวกับตี๋โออันนี้นะครับผมก็ควรจะซื้อเคสให้ดีและก็อย่าลืมติดฟิล์มกล้องไว้ด้วยนะครับผมอย่างเช่นล่าสุดอย่างเงี้ยตี๋โอก็เจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนะครับโอ้โหเคสแทนที่เราเราคิดว่ามันทำออกมาดีกลายเป็นว่าเนี่ยอุ้ยนะครับผมเออนะฮะอาจจะดีไม่เท่าที่ควรเพราะฉะนั้นติดทั้งฟิล์มไว้ก่อนแล้วก็หาซื้อเคสดีๆไว้ก่อนนะครับจะ ทำให้เราอุ่นใจได้มากขึ้นนะครับผมก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังประมาณนี้ให้เพื่อนๆระวังไว้ก่อนนะครับผมใครเอาสอยออกมาแล้วนะคิดว่าซื้อเคสมาแล้วแล้วก็อยากวางที่ไหนก็ได้เนี่ยต้องเช็คดูอีกทีนึงเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับตี๋โอมาแชร์ประมาณนี้อย่าลืมกด subscribe channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยละกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูบ่อยๆมาแชร์ประสบการณ์บ่อยๆนะครับผมรวมไปถึงน่าจะมีดีลเด็ดๆเนี่ยเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างกันละกันว่าซื้อที่ไหนแล้วก็มีโค้ดลดอะไรพิเศษยังไงบ้างสำหรับไอตัว Camera Lens ตัวนี้นะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้ใครที่คิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ